หลายคนก็อยากจะฟังครูสลาแต่งเพลงในเวอร์ชั่นสตริงนะครับ คงจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ แต่บางคนก็บอกนะครับว่าครูสลาเขามาสไตล์นี้อยู่แล้ว สไตล์เพลงลูกทุ่งนี่แหละคือชีวิตจิตใจของคนอีสานหรือคนลูกทุ่ง ไม่จำเป็นต้องให้ครูสลาไปแต่งเพลงสตริงก็ได้ ถึงอย่างไรก็ตาม ครูสลาก็คือศิลปินแห่งชาติที่ฟันธงแล้วว่าครูคนนี้มีความสามารถอันเหลือล้น ฝากความสุขให้กับแฟนๆ มามากมาย สร้างผลงานสีสัน แทบจะเรียกได้ว่า เป็นบรมครูและปรมาจารย์การแต่งเพลง ผู้อยู่เบื้องหลังที่สร้างผลงานมามากมายจริงๆ ครับ ถ้าจะหาใครมาเทียบกับอาจารย์คงจะหายากจริงๆ ไม่ว่าในยุคเพลงต่างๆ ครูสลาก็มีเพลงดังออกมามากมาย ศิลปินที่โด่งดังจากการปลุกปั้นของครูสลานั้นมีมากมายจนนับไม่ถ้วนจริงๆ ครับ หากในปัจจุบันก็จะเป็นมนต์แคน แก่นคูน หรือบัวพร้อมพงษ์ และอีกหลายๆ คนนับไม่ถ้วนเลยล่ะครับ นี้ถึงแม้จะมีผลงาน แต่ครูสลาก็อยู่เบื้องหลังเสมอเลยครับ